เช่นเดียวกันค่ะอีกหนึ่งพื้นที่ที่ประสบภัยก็คือจังหวัดระนองค่ะองคมนตรีก็ได้มีการเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดระนองค่ะ ที่เทศบาลตำบลน้ำจืดอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีรวมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยและผู้ที่ได้รับผลกระทบเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนโดยมีนายสักกรากปิลการผู้ว่าราชการจังหวัดระนองพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองหัวหน้าส่วนราชการผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ราษฎรชาวระนองให้การต้อนรับค่ะ
ครับโดยองคมนตรีได้รับฟังสถานการณ์ติดตามเหตุการณ์อุทกภัยจากผู้ว่าราชการจังหวัดระนองนะครับหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่จากนั้นองคมนตรีได้พบปะราษฎรและก็เชิญพระราชกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยกล่าวแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยและก็ได้รับผลกระทบนะครับก่อนจะเชิญที่กองพระราชทาน 1,929 ชุดมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยอย่างความปลื้มปิติและก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นได้ลงเยี่ยมเยียนราษฎรนะครับที่ป่วยเนี่ยจำนวน5ครอบครัวในพื้นที่ตำบลน้ำจืดอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองซึ่งบางรายก็ป่วยติดเตียงนะครับและก็ถูกรายมีโรคประจำตัวและก็เป็นผู้ที่รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้
ค่ะ
จังหวัดระนองนะครับมีฝนตกหนักและหนักในบางพื้นที่ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งดินเลื่อนไหลและก็ลมกระโชกแรงนะครับจากพายุโซนร้อนตาลิมระหว่าง 16 ถึง 18 กรกฎาคมที่ผ่านมาทำให้มีพื้นที่ได้รับผลกระทบ4อำเภอนะครับก็คืออำเภอเมืองระนองอำเภอกระบุรีอำเภอกะเปอร์และอำเภอละอุ่น ซึ่งอำเภอปัจจุบันนะครับสถานการณ์คลี่คลายแล้วมีราษฎรประสบภัยนะครับ4อำเภอ26ตำบล128หมู่บ้าน 2,929 ครัวเรือน 10,243 ไร่นะครับเกิดความเสียหายวัดเนี่ยที่แห้งนะสิ่งสาธารณประโยชน์เส้นทางสัญจร6เส้นพื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหายนะครับประมงและปศุสัตว์และก็สิ่งสาธารณประโยชน์เสียหายเป็นวงกว้างองคมนตรีก็เชิญสิ่งของพระราชทานและมอบให้แก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดระนองนั่นเองครับ
ค่ะ